Hikmah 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 Channel. Hikmah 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 Channel. Hikmah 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 Channel.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรขอบคุณต่ออิกอลอซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์ได้ทรงไว้ชีวิตให้ผมและก็พี่น้องที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ในรายการเปิดโลกตัจวีดนะครับผ่านช่อง Hikmah Channel นะครับก็ถือว่าเป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่นะครับที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเรานะครับหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบนะครับ บ่าวของพระองค์นะในเรื่องของ เหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับใน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็ไม่ได้กลับมาพบกัน นะครับไม่ได้พบกันในรายการเปิดโลกตัจวีดนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็อยู่ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับถือว่าเป็น บททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ ทรง กำหนดขึ้นนะครับประทานให้กับ บ่าวของพระองค์นะครับถือว่าเป็นบททดสอบนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ เราในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์นะครับก็จะต้องยอมรับและถือว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับมันคือบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบบ่าวของพระองค์นะครับดังนั้นเราในฐานะที่เป็นบ่าวก็จะต้องยอมรับนะครับและก็อดทนนะครับในบรรดามุซีบะห์ในบรรดาบททดสอบต่างๆนะครับซึ่งถึงแม้ว่ามันหนักบ้างเบาบ้างนะครับในในแต่ละพื้นที่นะครับที่เราได้รับบททดสอบนะครับก็ถือว่าบททดสอบครั้งนี้นะครับมันมันลงหมดนะครับทั้งในส่วนของ พี่น้องนะครับมุสลิมและก็พี่น้องต่างศาสนิกนะครับก็ถือได้ก็ถือว่าได้รับบททดสอบนี้ร่วมกันนะครับดังนั้นในฐานะที่เรานั้นเป็นมุสลิมนะครับเราก็ต้องอดทนนะครับในบททดสอบต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งพี่น้องของเราก็หลายๆพื้นที่นะครับที่โดนบททดสอบที่หนักนะครับ ทั้งร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินนะครับก็ ขอให้พี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่ประสบ ภัยพิบัติเหล่านี้หรือว่าบททดสอบเหล่านี้นะครับได้ ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอให้ผ่านพ้นนะครับจากวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับด้วยอนุมัติของพระองค์นะครับดังนั้นก็ถือว่าเราก็ได้ ดูอานะครับขอดุอาให้กับพี่น้องของเรานะครับถือว่าถึงนั่นคือหน้าที่ นะครับของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์นะครับดังนั้นในหลังจากนี้นะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรากันต่อไปนะครับก็ค่อยๆแก้ปัญหานะครับค่อยๆคิดค่อยหาวิธีนะครับเพื่อที่จะ เดินหน้าต่อไปนะครับในการใช้ชีวิตนะครับบททดสอบก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับหนักบ้างเบาบ้าง นะครับเพราะว่าหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบนะครับบ่าวของพระองค์แน่นอนนะครับถ้าเรานั้นอดทน นะครับเราก็จะ ได้รับ ก็ถือว่าเรานั้น วะบัชชิริศซอบิรีนนะครับอัลลอฮฺว่าจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทนนะครับดังนั้นเมื่อมุซีบะห์เกิดขึ้นบททดสอบเกิดขึ้นแล้วเราก็อดทนนะครับเราไม่ได้ ต่อว่าเราไม่ได้แสดงกิริยาท่าทางนะครับหรือคำพูดใดๆที่มันส่อให้เห็นถึง การไม่ ไม่ยอมรับนะครับถ้าเรา ส่อถึงพฤติกรรมเหล่านั้นหรือคำพูดเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนนะครับเราก็จะไม่กลายเป็นคนที่อดทนเราก็จะไม่ได้ วะบัชชิริศซอบิรีนนะครับเราก็จะไม่ได้ในส่วนของที่เราบอกว่าจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทนนะครับดังนั้นให้เราอดทนนะครับแล้วก็พยายาม ทำหน้าที่ของเราต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราในฐานะที่ อาจจะไม่ได้ ผลกระทบที่เยอะนะครับเราก็ต้องขอดุอาให้กับพี่น้องของเราในแต่ละพื้นพื้นที่ต่างๆนะครับที่เราได้ติดตามข่าวคราวนะครับทั้งในเรื่องของการเสียชีวิตเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่า เราก็พยายามที่จะขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยเหลือพี่น้องของเราเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ได้ เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องของเรานะครับแต่ในส่วนของเรานะครับเราก็ทำหน้าที่กันต่อนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของรายการเปิดโลกตัจญวีดนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่พูดถึงนะครับนำเสนอในเรื่องของหลักการอ่านอัลกุรอานนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ในในอัลกุรอานนะครับในเนื้อหาต่างๆนะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับเราก็จะพูดคุยกันต่อนะครับในส่วนของ เนื้อหานะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของซูเราะห์อาลีอิมรอนนะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มนะครับเริ่มในส่วนของอายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับเพื่อที่จะ ดูว่าในแต่ละอายะห์เหล่านี้นะครับมีหลักการอ่านอะไรบ้างนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ครับก็อายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับมาทบทวนว่าในแต่ละอายัดนะครับมี หลักการอ่านอะไรบ้างนะครับ โดยอายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับอิซฮัมมัตตออิฟะตานิมินกุมนะครับ อิซตรงนั้นก็ตัวซานนะครับซานนี่ลิ้นออกมานิดนึงนะครับ อิซอิซอ่ามันจะไม่ออกลมนะครับไม่ใช่อิส นะครับไม่ใช่อิสด้วยอิซนะครับมันจะไม่ออกลมจะ อ่าเหมือนฟันของเราไป อยู่ด้านบนกัดนะครับ อิซอิซนะครับประมาณนี้อิซฮัม ฮะฮะใหญ่นะครับอิซฮัม มัตตออิฟะตานิมินกุมฮัม วาจิบุนกุนนะนะครับหรือว่ามีมุชัดดะดะ นี่จำเป็นต้องหน่วงเสียงนะครับ อิซฮัม ตรงนี้นะครับชัดดะอยู่บนมีม วาจิบุนกุนนะจำเป็นต้องอ่านหน่วงเสียงนะครับ แล้วก็อัมมัตตอตรงนี้นะครับมันจะตีไปที่ตัวโตะนะครับเป็นตัวสะกดนะเราไม่ เราเห็นตัวตะนะครับตัวนะตัวตะนี่ก็คือ เป็นสีเทานะครับตัวนี้จะไม่ออกเสียงเป็นตะนะครับแต่จะตีไปเป็นตอเพราะว่าตะอยู่ใกล้กับตอนะครับ ตออักเสียงเป็นอักษรที่ ใหญ่กว่านะครับอิซฮัม มัตตอนะครับเป็นการควบ นะครับอักษรที่มีเสียงใกล้เคียงกันนะครับ อิซฮัม มัตตอตอเป็นเป็นก้นกอละก็จริงนะครับแต่ เมื่อหนึ่งเมื่อใดนะครับที่มีชัดดะอยู่บนอักษรกลกละนะครับเราจะไม่มีเสียงสะท้อน นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่ว่าอิซฮัมมะตอโตนะครับเราจะไม่อ่านสะท้อนเสียงแต่เราจะอ่าน เต็มนะครับ อิซฮัม มัตตออิฟะตานิมินกุม นะครับโตตรงนั้นก็เป็น วาจิบ นะครับวาจิบมุตตะซินฮัมซะห์อยู่หลังฮุรุฟมัดและก็อยู่ในคำคำเดียวกันนะครับตออิฟะตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นวาจิบก็จะอ่านสี่ถึงห้าหะเราะกัตนะครับ อิซฮัม มัตตอ ตออิสติละเสียงก็จะหนานะครับ อิซฮัม มัตตออิฟะตานิมินกุม มินตรงนี้เป็นอิฟะอ่านหน่วงเสียงนะครับ มิน กุมนะครับต่อไป กุมตรงนั้นนะครับก็อิสฮาชฟาวีนะครับอ่านชัดเจนไม่หน่วงเสียงปิดแล้วที่เปิดปากเพื่อป้องกันการหน่วงเสียงนะครับ <coughs> มิงกุมนะครับต่อไป ชลาวัลลอฮุวะลียุฮุมา อังตรงนั้นก็เป็นอิกฟะนะครับตัวนี้อ่านหน่วงเสียงเช่นเดียวกันนะครับเป็นอิกฟะ อันตัฟชลาวัลลอฮุวะลียุฮุมา ตัฟนะครับดูที่ตัฟตรงนั้นนะครับก็เป็น ตัฟ นะครับตัฟพ่นลมนิดนึงนะครับไอ้นี้ต้อง ระวังอย่าให้เกิดการ หน่วง เกิดการสะท้อนเช่นเป็นตัฟฟะนะครับ นี่ก็เป็นตัฟชะลาวัลลอฮุวะลียุฮุมานะครับประมาณนั้น <coughs> ทีนี้มาดูนะครับวัลลอฮุวะลียุฮุมา วัลลอฮ์นะครับเป็นวัลนะครับไม่ใช่เป็นวนนะครับเป็นวัลลอฮุวะลียุฮุมาวะลีตรงนี้ก็เป็นการ เน้นเสียงนิดหนึ่งนะครับเพราะยามีเครื่องหมายชัดดะอยู่วะลียุฮุมานะครับ มาก็หยุดแค่สองฮะรอกัตนะครับต่อไป วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูนนะครับตรงนี้ก็อ่านปกติไปเลยนะครับ <coughs> ฟันยะตะวักกะลิลมุมินูนนะครับมุมินูนก็ อาริลิสุกูลนะครับสอง ถึงหกฮะรอกัตนะครับกรณีที่เราหยุดนะครับ ต่อไปนะครับ วะละกัดนัศรกุมุลลอฮุบิบัดริวะอันตุมอะซิลละ วะละกัดตรงนี้ก็เป็นก้อนกอละหัวซ้อนนะครับหรือว่าก้อนกอละสุกรอนะครับก็จะอยู่ระหว่างคำนะครับเวลาเราอ่าน ก็จะสะท้อนเสียงบางๆนะครับ วะละกัดนัศรกุมุลลอฮุบิบัดริวะอันตุมนะครับ บิบัดริวก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นก้อนกอละ หัวซ้อนหรือว่าก้อนกอละสุกรอนะครับ บัดริวตรงนี้ก็เป็นอิดกอม มันกุนนะนะครับอ่านหนุ่งเสียงบัดบิบัดริวะอันตุม อันตุมก็เป็นอิกฟะนะครับอ่านหนุ่งเสียง วะอัน ตุมอะซิลละอะซิลละนะครับเวลาหยุดก็ เปลี่ยนจากตะนะครับเป็นฮะสุกูลคำว่าอะซิลละนะครับเป็นฮะเป็นฮะสุกูลฮะใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะอ่านวะอันตุมอะซิลละ อะซิลละนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ฟัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตัชกุรูนอ่านะครับ ฟัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตัชกุรูนละอัลละกุมตรงนี้กลุ่มตรงนี้นะครับก็ อิซฮัดชะฟาวีนะครับอ่านชัดเจนไม่หน่วงเสียงเวลาปิดแล้วรีบเปิดปากนะครับ เพื่อป้องกันนะครับการหน่วงเสียงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ตัชกูรูนนะครับ ตัชกูรูนตรงนี้ตัวชีนนะครับอ่านก็ ตัชกูรูนนะครับคืออ่านแยกคำถ้าเราอ่านติดกันเนี่ยบางทีจะออกเป็นตัชกูรูน นะครับเหมือนคำว่าอัชนะครับตัวนี้ก็ ตัชกูรูนอ่านะครับ จุดตรงนี้อาริลิสุกูลตัชกูรูนก็ สองถึงหกฮะรอกัตนะครับ ต่อไปนะครับ อิซตะกูลุลิลมุมินีนอะลัน ยักฟียกุม อิซนะครับตะกูลุลิลมุมินอันนี้ก็อ่านปกตินะครับ อะไร อ่าตรงนั้นก็เป็นอิดกอมันกุนนะอ่านหน่วงเสียง อะไร ยักอ่าตัวกับกับสุกูลนะครับอ่านต้องมีเสียงเคออกมานะครับ อะไร ยักฟียกุมอ่านะครับกุมตรงนี้ก็อิซฮัดชฟีอิซฮัดชฟวีนะครับอ่าน ชัดเจนไม่หน่วงเสียงนะครับปิดแล้วรีบเปิดปาก ไอยุมิดดะกุมร็อบบุกุมบิซาลาซะนะครับไอตรงนี้ก็เป็นอิดกอมนะครับ <coughs> ไปนะครับขออภัยนิดนึง ไอยุมิดดะกุมตรงนี้ก็เป็นอิดกอมมันกุนนะนะครับอ่านหน่วงเสียงนะครับ ต่อไปนะครับ ไอยุมิดดะกุมร็อบบุกุมบิซาลาซะตินะครับตรงนี้ไออิดกอมมันกุนนะมิดดะกุม กุมนะครับก็เป็นอิซัดชฟวีนะครับอ่านชัดเจนไม่หน่วงเสียงนะครับร็อบบุกุม นะครับก็อ่านชัดเจนไม่หน่วงเสียงนะครับอิซัดอ่าอันนี้อ่านร็อบบุกุมอันนี้หน่วงเสียงนะครับเป็นอิกฟะชฟวีนะครับมีมเจอกับบะ ร็อบบุกุมบิซาลาซะติ บิซาลาซะติอาลาฟิมมินันมะลาอิกะฮ์นะครับ บิซาลาซะติอาลาฟิมตรงนั้นนะครับก็ อ่านหน่วงเสียงนะครับตันวินจมีมนะครับเป็นอิดกอมมันกุนนะนะครับอันนี้อ่านหน่วงเสียงอาลาฟิมมินันมะลาอิกะติมุนซะลีน มินันมะลาอิกะฮ์นะครับมะลาอิกะฮ์ตรงนี้ก็เป็น วาญิบมุตตะซินนะครับฮัมซะห์อยู่หลังฮุรุฟมัดและก็อยู่ในคำคำเดียวกันคำคำเดียวกันก็คือตรงนี้เป็นคำคำเดียวก็คือมะลาอิกะฮ์นะครับ ต่อไปมุซาลีน นะครับมุงตรงนี้ก็ หน่วงเสียงนะครับนูนเจอตัว ไซ นะครับ อ่านหน่วงเสียง นะครับ มุซาลีนนะครับมุซาลีนก็เป็นอริลิสุกูลนะครับอ่านได้สองถึงหกฮารอกัตนะครับ ต่อไปนะครับมาดูบะลาตรงนี้นะครับเราจะหยุด ก็ได้นะครับมีจีมีสัญลักษณ์อยู่ก็คือหยุดได้นะครับ บะลา นะครับตัวนี้ถ้าเราอ่านวะซอนนะครับตัวนี้ว่าบะลา อันนี้ก็จะเป็นยาอิสมุงฟาเซนนะครับก็คือ ถ้าเราวะซอนนี่หยุดอ่านได้ยาวสองถึงห้าฮารอกัตนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราอ่านวะซอนก็บะลา อินตัสบิรูแต่ถ้าเราบะลาอันนี้ก็จะหยุดแค่สองฮารอกัตนะครับ อินตรงนี้ก็เป็นอิฟาอินตัสบิรูวะตัตตะกู นะครับอินตัสบิรูนะครับตัวเป็นอิกฟาอ่านหน่วงเสียงตัสบิรูตัวซอดนะครับ ตัวซอดนี่เมื่อเราอ่านก็ปากจะไปข้างหน้านะครับ อินตัสบิรูวะตัตตะกู วะยะตูวะยะตูกุมกุมอ่าตรงนี้ หน่วงแล้วก็เน้นนะครับมีมเจอมีม นะมีมเจอบะหน่วงแต่ว่าไม่เน้นนะครับแต่ว่าแต่ถ้าว่ามีมเจอมีมหน่วงแล้วก็เน้นด้วยนะครับ วะยะตูกุม มินฟาวริฮิม <coughs> มิงตรงนี้ก็เป็นอิกฟะนะครับอ่าน หน่วงเสียงนะครับ ต่อไป ฟาวริฮิมตรงนี้ก็เป็นอิซัดชฟวีชฟวีนะครับอ่านชัดเจนไม่หน่วงเสียง ฮาดายุมดิดกุม นะครับฮาดาอันนี้ก็สองฮารอกัตนะครับ ยุมดิดกุมนะครับยุมตรงนั้นก็อ่านชัดเจนไม่หน่วงเสียงนะครับปิดแล้วรีบเปิดปาก <coughs> ไปนะครับคอแห้ง ยุมดิดกุมนะครับยุมยุมยุมตรงนี้ปิดแล้วรีบเปิดปากนะครับยุมดิดกุมร็อบบุกุมบิคอมซะ ดิดกุมตรงนี้ก็ กอนกอละวะซอนหรือว่ากอนกอละซุกรอนะครับ สะท้อนเสียงบางๆนะครับ ต่อไปยุมดิดกุมร็อบบุกุมบิคอมซะติอาลาฟิมมินันมลาอิกะติ นะครับบิคอมร็อบบุกุมตรงนี้ก็หน่วงเสียงนะครับอิซาชฟาวีแต่ว่าไม่เน้นนะครับ ต่อไปอาลาฟิมมินันมะลาอิกะติมุซวิมีนนะครับ อาลาฟิมมินันมะลา อิกะติมุซวิมีน มะลาอิกะก็วาญิบมุตตะซินนะครับ สี่ถึงห้า ฮะรอกัตมุซวิมีนตรงนั้นก็ มุซวิมีนก็อาริลิสุกูลนะครับ สองถึงหก ฮะรอกัตนะครับ ต่อไปนะครับ วะมาญะอะละฮุลลอฮุอิลลาบุชรอละกุม นะครับวะมาญะอะละฮุลลอฮุอิลลาบุชรอ นะครับตัวชีนก็ระมัดระวังในเรื่องของ เสียงสะท้อนออกมานะครับ อิลลาบุชรอละกุม นะครับ วะลิตัตมะอินนะกุลูบุกุม บิ นะครับวะลิตัตตะตะนะครับก็คนกะละหัวซ้อนอยู่ระหว่างคำนะครับ วะลิตัตมะอินนะนะครับอินนะก็วาจิบุนกุนนะจำเป็นต้องอ่านหน่วงเสียงนะครับกุลูบุกุมบิ นะครับกุลูบุกุมตรงนี้กุมก็หน่วงเสียงนะครับเป็นอิกฟะชะฟาวี นะครับเพราะว่ามีมเจอกับบะแต่ว่าไม่เน้นหน่วงแต่ไม่เน้นนะครับ บิก็เป็นฮะสุกูล ต่อไปวะมันนัสรุอิลลาวะมันตรงนั้นก็เป็นวาจิบุนกุนนะนะครับจำเป็นต้องอ่านหน่วงเสียง อิลลามินอินดิลลาฮินอาซีซินฮะกีมนะครับมินอินดิลลาก็เป็น อิกฟะนะครับอ่านหน่วงเสียง แล้วก็อันอาซีซินฮะกีมก็เป็นอาริลิสุกูลนะครับตัวนี้ก็อ่าน สองถึงหก ฮะรอกัตนะครับฮะกีม สิ้นเสียงก็ปิดปากนะครับ ครับนี่ก็คือในส่วนของหลักการอ่านเบื้องต้นนะครับพื้นฐานอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ อันนี้ก็ต้องขอไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็นหวัดนะครับมีอาการเจ็บคออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ หลักการอ่านพื้นฐานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับก็พี่น้องได้ทบทวนไปนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้ ซึ่งในการอ่านแต่ละครั้งนะครับมันก็จะมีหลักการอ่าน มีหลักตัจวีดนะครับมีมตายนูนตายนะครับการหน่วงเสียงก็อยู่ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ขอให้เราได้ ทบทวนนะครับแล้วก็อ่านอยู่เสมออินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะ สามารถอ่านได้แล้วก็คล่องไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้อง จากลาพี่น้องไปก่อนนะครับก็พอดีมีอาการเจ็บคอด้วยนิดนึงนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องนะครับได้กลับไปทบทวนนะครับก็หวังว่าในส่วนของการอ่านวันนี้นะครับอาจจะ ได้ลงรายละเอียดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าถ้ามีประโยชน์นะครับก็มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสิ่งไหนที่อาจจะผิดพลาดบกพร่องไปนิดๆตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ามามาจากความบกพร่องตัวผมเองนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในโอกาสต่อไปก็ คงจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจากลาไปก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel Hikmah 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 Channel Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel Hikmah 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 Channel Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel Hikmah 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 Channel Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel. Hikmah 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 ah ah Hikmah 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 Channel. Hikmah Hikmah.